เฮ้ย Factory Q God Hide and Seek อ๋อ
กูฆ่าพระเจ้า
จะมีซ่อนแอบกับข้าพระเจ้าเหรอ
ใจกูจะฆ่าพระเจ้า
ไม่มีเครื่องบินด้วย
อ๋อ คือเลือกเว้ยคือเลือกระหว่างฆ่าพระเจ้ากับไอ้นี้ ฮะใครจะเป็นฮะใครจะเป็น
ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยไอ้มดโอ้โหอีกตัวเดียวเองถ้าเมื่อกี้นะ มึงเกือบแล้ว
อันนี้คืออะไรข้าพเจ้า
Best Power อุ้ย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 เท่ดิฮะ เอาเลือกไม่ได้อะ
มันจะสุ่มเพื่อน
ลักเกิดใกล้กูด้วยนะเกิดใกล้กูด้วยโอ้พระเจ้า
สู้ สู้
พระเจ้าไททันเลย ใครยิงอะไรขึ้นมาวะอ๋อมีหนังกระติกให้ด้วย
ใช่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 
หนังกระติกยิงพระเจ้า
ข้าพเจ้าไอ้เหี้ย
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง แล้วพระเจ้า พระเจ้านั่นนะ
พระเจ้าติดบั๊กไอ้สัตว์
เอาพระเจ้าไม่เก่งแล้วพระเจ้าไม่เก่งแล้ว มึงพากูไปเล่นเกม easy ป่ะเนี่ยฮะ เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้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 ยโดฟามิงโกมาเองว่ะ
easy ไม่เลย easy ไม่เลยเหี้ย
น่ากลัวจังเลยมีโอ้ยมีพลังผลปีศาจด้วย อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยกู
เฮ้ย เหมือนอันนี้ในอนิเมะเลยที่ยิงอุกกาบาตโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดินสอเออวาดเขียนเลย วาดเขียน นี่อะไรเอ่ย ชีสเบอร์เกอร์ อุ้ยอุ้ย meteor
เฮ้ยเฮ้ยอุกกาบาตตก
แล้วเมื่อไหร่เจ๊แกจะตายเนี่ย
เจ๊แกอยู่นานเพื่อน
โอ้โห
กูไม่โดนด้วยเพื่อนกูอยู่ไกลไกล
ที่ไหนวะ
กูอยู่บนแทงน้ำไอ้เหี้ยที่ห้านอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโดนเกือบตาย
เครื่องบิน
เจ๊ใจเย็น คำดาว ได้โปรดเถอะอย่าทำผม
โอ้โหแก๊สบินมาแล้ว
นี่ โอ้โหฝนกรดฝนกรด หลบฝนกรด แท้งน้ำตรงไหนวะขากูขาด กูสบายแรงแล้ว
นี่เนี่ยกูอยู่เนี่ยกูอยู่นี่
อ๋อกูเจอมึงละ กูยิงไม่ได้แล้วมึงกูหมดสภาพแล้ว
กูยิงหัวอยู่กูยิงหัวเจ๊อยู่
กูหมดสภาพแล้วมึงดูไอ้ตัวกูดำเลย ไอ้เพื่อนตัวกูดำไอ้เหี้ย เอ้ยตัวทำไมตัวกูน่ากลัวกว่าเดิมอีกวะเหมือนในมีมเลยพุ่น
เหี้ย
ไอ้พุ่นตัวกูเหมือนในมีมเลย
เหี้ยแล้ว อุ้ยเหี้ยฝนก่อน พระเจ้าพิโรธ ช่วยกูด้วย โอ้ยกูจะตาย
กูยิงไม่ได้แล้วอ่ะกูหมดสิทธิ์เด้อโดดฆ่าตัวตายดีไหม ขึ้นเครื่องบินหนีได้เปล่า
โอ้
แมปเมือง
ใครครับจังหวัดนี้ใครเอาแล้วกูหายไปไหนเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหอีกแล้วอีกแล้ว
ไอ้กูหายเพื่อนกูหาย
น่ากลัวเป็นบ้าเลยเมื่อกี้เฉียดมึงไปแวบเดียวเองเอาอีกแล้วเกิดใกล้กูอีกแล้ว เฮ้ยมีคนเกิดใกล้กว่ากูอีกอยู่ตรงตีนเจแกเลยโอ้โห เอาวันดีเพื่อน อุ้นกูอยู่หลังมึงขึ้นรถเคนกันดีกว่า
กูเห็นแล้ว
รถเคนขึ้นรถเครน
ไปเลยไปเลยเหี้ย
ขึ้นยากแกวะ
ก่อนที่เจ๊แกจะมาเหี้ย
อุ้ยมีคนมีปืนด้วย
เจ๊แกเดินมาเพื่อน
เจรานิโม อุ้ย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  มาทางนี้แล้วบุญ ไททันลิงเหรอปลาหินเป็นว่าเล่นเลย
กูเห็นแล้วเพื่อน
position ดีว่ะ ยิงเลย
เฮ้ย อย่านะเจ๊
เอ้ยกูมีระเบิดกูมีระเบิด อ้าวมืดแล้ว อ้าวใช่อย่างงี้เออไม่ใช่ปลาไปเออ
ให้ตัว
เฮ้ยรางรถไฟวัด
เอาจริงนะกูไม่เห็นเจ๊เลยด้วย
อยู่ข้างหน้ามึงเนี่ย
ตั้งแต่ที่กูเจ๊เนี่ย เพื่อนเพื่อน
ไอ้บนไอ้บนไอ้บน
เพื่อน
ไอ้บน
เจ๊อย่าทำผม
มึงโคตรท้าทายพลังเลยว่ะ เฮ้ยแต่มึงยังรอดว่ะ
เจ๊อย่าทำ ผม
What the fuck
เจ๊อย่าทำผม
เฮ้ย มึงรอดว่ะ เอาเป่านกหวีด รถไฟ
จี้
โมโน
เจ๊ใจเย็น
ยิงหัวเลย
เจ๊ไม่เห็นพวกกูจริงๆเหรอ
<laughs> พวกกูยืนหัวโดอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ทำไมรู้ เอ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น เขายิงคนข้างล่างต่างหาก
เฮ้ย
เฮ้ยมันลากมาไอ้คนข้างล่างมันลากมาอย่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 าดำเฮ้ย
แล้ว
โอ้อะไรวะไอ้คนข้างล่างมันลากมาโอ้ the best position ของพวกเรา
ไอ้เหี้ยเป็น position ที่เหี้ยที่สุดละ
เจ๊แกก็เรียกรถไฟไม่หยุดเลยวะ ชินคันเซ็น
อุ้ย ยิง ยิง
อุ้ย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  พระเจ้าอาจจะเล่นยากก็ได้นะ หรือว่าเขาอาจจะเล่นไม่เป็น
เอาไอ้เหี้ยกูตกโลก
<laughs> ถอยจนล่วงเลย
ตกโลก
<laughs> ถอยจนล่วงเลยเมื่อกี้อะไรวะกูก็เกือบล่วงนะแต่กูไม่ล่วง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าผมจะไม่ตายครับ
ไอ้กูตกโลกไอ้เหี้ย
ผมก็ยิงก่อน
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้คนบนตึก position ไม่โคตรดี
กูว่ามันไม่ลงมาหรอกยกเว้นเจ๊แกจะเดินทะลุตึกเป็นก็อดซิลล่า
ไอ้เหี้ย
ยิงไม่พักเลย ลาก่อนพระเจ้าพระเจ้าเนี่ยเราบอกตายด้วยหนังกระติกเกอ
เตะไม่ยั้งเลยเจอแก เฮ้ยฟิล์ม มีตังค์เท่าไหร่เพื่อน
อะไร โอ้ตายไปแล้วกูมี
มึงมีตังค์เท่าไหร่
3,200 โอกาสเป็น มีน้อยจังเลย
โอกาสกูเป็นเท่าไหร่เพื่อน
มีน้อยอ่ะเฮ้ยนี่เปิดการ์ดเหรอ ดี
เปิดการ์ดเป็นการ์ดของพระเจ้าไอ้เหี้ย
อ๋อพลังกันนะ
เออ
ให้แอดซิกดิซ่อนหาซ่อนหาไม่เอาพอแล้วเบื่อแล้ว
ค้นหา
ไอ้วุ้นกลับมา
แล้วมึงจะเรียกข้าพเจ้าทำไมเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาไปมาสลับกันเลย
เออ
อย่างเซ็งเลยโดนหลอก
ตึ๊ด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 ใครใคร
เฮ้ยมาแล้ว
ใคร
ผีหลอกวิญญาณหลอน
ใคร
มึงหากูไม่เจอแน่วันนี้
คงกระดูกยักษ์มาละจ้า
มึงหากูไม่เจอแน่ กูบอกเลย
กูจะเล่นมึงไอ้ฟิล์มไอ้เหี้ย
หาไม่เจอหรอก <laughs> มึงปาอะไรใส่หัวเขาอะ
ลูกบอลลิง ไปเลย สไตร์
ไอ้เหี้ยบอลลิงบอล
สไตร์ยืด
<laughs> วนกูขอใช้คำมึงนะ
ยืด
เนจิกะกูไม่เจอดิ
ฮะ ยืด
เนจิกะกูไม่เจอไอ้น้อง
เอ้ยกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วนะกูเห็นแล้วนะ
เห็นอะไร เฮ้ยเหี้ย
กูเห็นไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเดินหนีเลยหลบ
กูเห็นไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  โคตรเชี่ยเลย
กูชอบพลังเหี้ยนี้มากกว่า
มึงไม่ใช่ซุสนะ
กูไม่ใช่ตุ๊ดแต่กูเป็นพระเจ้าที่เล่นบอลลิง
ไม่โดนครับหลบได้หลบได้ไอ้น้อง
แปะ เอ้ย
โอ้ skill มึงกากว่ะหลบทั้งวันก็ยังไหว
เอ้ย ไอ้เหี้ยนั่นไม่ใช่มึงแต่กูก็จะฆ่ามันไอ้เหี้ย
<laughs>
มันโกงมันก็ตีน ไป บัลลิง
โอ
กู้
ไอ้บุญคนอยู่บนตึกคนอยู่บนตึก
ไปเลยอยู่ไหน
บนตึก ข้างขวาข้างขวา ตึกขวา
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ตามีแสงโอ้ยโดดลงเลย คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
ไม่มีไอ้สัตว์
ปริญญาไม่มี
การได้เป็นพระเจ้ามันสนุกอย่างนี้นี่เอง
ไปแล้วเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ